เรื่องนี้เป็นเรื่องจริง ไม่ใช่สร้างจากตัวแสดง ที่เห็นจริงๆก็ไม่ใช่ตัวแสดง แล้วมึงเป็นใครวันนี้ครับวันนี้มาอยู่ช่องเขตนอนวันนะครับ นี่ครับ พากัน EP นี้ไปหาเห็ดนะครับนี่ครับ ไมกี้ขยี้ใจเป็นคนขับนะครับนี่ครับ ไปครับ ไปครับ ไอ้เกียร์ดีไอ้เกียร์ยาก ไปครับ โดดไปเลยไปเลยได้เลย เราไป เดี๋ยวถ่ายทำแลบให้ดูครับ นี่ครับ เซียนไม้จะพาไปดูโม่งของเขานะครับ โม่งของเขาไปอยู่ที่ไหนบอกฮูนะครับ นี่ครับ มากับเซียนไม้ครับเซียนไม้พาลงหลุมรถล้มไหมแล้วก็วันนี้เราจะเจออะไร เจอตำรวจจับไหมหรือว่าจะเจออนาคอนดากัดขา หรือว่าจะเจอ ป๊อปปูล่าแอนสตอหรือเจอสาวในสวนไม่รู้เหมือนกันนี่นะครับ เซียนไม้พาขับนะครับ เอ้ยไปหลบ นะครับเอ้ยรถน็อกนะมึงไอ้เหี้ย
เอ้ยแรงแรงเกินแรงเกินคันเร่งค้างก็
เอ้ย
เห็นของแท้เนี่ยคันเร่งค้างอ่ะ
โม่เหี้ยเรากูเป็นคันเร่งค้าง
ของแท้เลยเพื่อน
เฮ้ยเหี้ยมึงพาเข้าหลุม บรรยากาศรอบๆเลย กูแต่งตัวไม่น่ามาหาเห็ดอ่ะ ผมไปงานวัดมาครับ เซียนไม้พาขับนะครับ บรรยากาศชิวๆในป่า ตอนนี้เราอยู่ในป่า Popular and Snow White and Big Bull นี่นะครับโอ้ ดูลำธารนั่นสิจอด มันเป็นน้ำไหลมาจากเทือกเขาหิมาลัย นี่นะจอด โอ้พระเจ้าโอ้นี่เราเจอเหมืองลำธารอีกทีนึงเฮ้ยเหี้ยเปียก นี่ครับ ธารโอ้พระเจ้าจอดเป็นยอดมากท่านไม้พาเราเข้าป่า นี่ครับ ไปแล้ว อยู่ในป่าท่านไม้พาเราไปทางไหนไม่รู้ เฮ้ยรถคุณวะ รถตะขับไง นี่ครับพาเข้าป่าแล้ว EP นี้เป็น EP ที่รั่วที่สุด แดนไม้พาเข้าป่าไทยไม่เหมือนกันครับท่านโอ้โห
ว่าเลยแล้ว
เลยแล้ว อะไรนะ
เลยเลย
มึงมาตั้งไกลมึงบอกว่าเลย มึงเพื่ออะไรเนี่ยมึงทำเพื่ออะไรเนี่ยโอ้ยเฮียแม่งเฮ้ยซอยเฮียซอยนี่ซอยอะไรวะ
ซอย
ซอยหี
เลย
เออเลยไปหาเริ่มก่อน
เข้าไปหาที่วัด
เดี๋ยวไปหากินคงกินข้าวก่อน หิวข้าวซื้อสบงเสบียงขึ้นป่าก่อน วันนี้นะครับเราจะไป อพยพไปอยู่ในป่าเนื่องจาก มีข่าวน้ำท่วมว่ามรสุมจะเข้า เราก็ไม่รู้นะครับ นี่ครับ วัดป่าซออีสานนะครับ ถอนเกียร์ดิ จอดไหมเนี่ย เอาดิ
เรียกขาตั้ง ต่อตั้ง
ดู
เย็ดเย็ดเย็ด
ขาตั้งคู่ขาตั้งคู่ขาตั้งคู่ ทุลักทุเลใช่ไหม เออ
เย็ด มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
มึงดูที่มันโยกไงมึงขับอย่างนี้
ไปเร็ว
ฮะ ทางไหน นี่ครับพาหญิงเข้าป่า พาหาเห็ดที่วัดมึงคิดดูดิ พาเห็ดที่วัดรีสอร์ท นี่ครับงู
แถวนี้เพื่อนที่จำได้ดีมาก
ขึ้นเลย นี่ครับ ไอ้ไม้ ไอ้ไม้ ไม้ มึงได้ยินเสียงไหม
ลำธาร
นี่ครับพาเข้าป่ากันนะครับ เป็น EP ลุยๆครับ EP เห็ดถอบไม่ได้วันนี้เราจะมาแก้มือ EP หาเห็ดโคนนะครับ
ไอ้เหี้ยกูเลยมองกูไอ้เหี้ยกลับไปดูมองกูปะ
มึงยังไหน
ตรงนี้ตรงนี้
เลย มึงขับมาตั้งไกลมึงบอกว่าเลยอ่ะเอาคิดดูดิอ่ะ อย่างรู้อ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งไม่มีเลยวะ
เราจะพาไปหาผู้เชี่ยวชาญอีกคนนะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยเชี่ยทิ่มหัวกู เดี๋ยวเราจะพาไปหาผู้เชี่ยวชาญอีกคน ผู้นี้คือเป็นผู้เชี่ยวชาญ ด้านการหาเห็ดนี่ครับ นี่คือน้ำจากลำธาร มันเย็นมากเลยจอร์ด
ว่าไปดีกว่า
อะไรนะ กลับ
กลับไปดูมองเห็ดกูดีกว่า
แล้วมึงพากูมานี่คือไม่ใช่มงเห็ด
อันนี้กูไม่ได้งัดไง
โม่งเห็ด
มองพ่อมึง
เอาก็พ่อกูอะนะครับ สดชื่นมากนะ
ดีใจไม่ได้ ไม่อยู่อ่ะ
ดูมันแพมดูมันแพม มันหลุดนะเว้ยเอาจริงๆนะ นี่ครับ พาเข้าป่าแล้วเราจะพาไปหาผู้เชี่ยวชาญอีกคนนึง เขาชื่อว่าไม่บอก บอกก็รู้สิ เหี้ยติดคอใครนินทากูวะ พาไปหาผู้เชี่ยวชาญอีกคนนะครับ นี่ครับ ไมค์ GX ครับ EP ไปหาเห็ดโคนมาจากตะกี้ EP ที่แล้วนะครับเลยหาเห็ดถอบนะครับ เอ้ย ไป let's go
รถกากครับรถกากไม่แรง
ทำเพื่ออะไรวะมันทำเพื่ออะไรวะ แดง อินเดียขับรถมันจะเป็นอย่างนี้แหละ
ว่าเราจะ
ใช่เดี๋ยวกูเดี๋ยวเริ่มพาไป มึงเชื่อกูไอ้เริ่มเสียง ครับเนี่ยของหลังอะ เดี๋ยวเราไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่ครับเราอยู่ผู้เชี่ยวชาญนะครับ นี่ครับผู้เชี่ยวชาญที่เราจะพาเราไปหาเห็ดวันนี้นะครับ
ใส่ก่อนเดี๋ยวแรงหมดมึงกินข้าวมายังเสร็จ
ใส่ก่อนนะ ยังว่าจะไปกินข้าวอยู่นะ
มึงขี่ลงไปแค่
ฮะ
มึงขี่ไปทางนี้ใช่ไหม ซอยตรง
มึงก็ตั้งขาตั้งคู่ดิ
ซอยแรกอ่ะ ขี่ไปซอยแรกนะเลี้ยวลงไปใช่ไหม
ขี่ไปซอยแรก
ไอ้เคยเดียว
ขี่ไปซอยแรกเลี้ยวลงไป
เออแล้วก็เลี้ยวทางนี้แล้วก็ตรงไปเลย
แล้วก็ตรงไป
ตรงไปทางเนี้ยตรงไปฝั่งเนี้ย
ตรง ไปฝั่งนี้
เออ
อ๋อคือว่าขี่ตรงไปก็เลี้ยวไปฝั่งนี้แล้วก็มีร้านค้าพอร้านค้าปุ๊บก็เลี้ยวลงไป
ไปเรื่อยๆแล้วจะมีร้านค้า ไม่
ทางไปฝ่ายอะ
มึงออก
ทางไปฝ่าย
เออแต่เลย
แต่ว่าไม่
เดี๋ยว
ฝาย
ได้ลงไปฝ่าย
แต่เลยไปฝาย
ตรงไปทางนั้น
นี่ครับดูก็รู้นะครับว่าเราคือเจออยู่กับผู้เชี่ยวชาญนะครับ
เขตยาวไปลงกูอายเขา
มึงเคยดูอินเดียเข็นรถไหม
เอ้ย ไอ GTA หน้าบ้านไอ้เก่งอะ
GTA
ใช่
เดี๋ยวรอผู้เชี่ยวชาญกินข้าวเสร็จก่อนนะครับ ไม่รู้
มันมีหรอที่ตะวัน มันเป็นยังไงวะ
กูก็ไม่รู้
กูพูดไปงั้นเลย
โหลมันมีไข่วะ
ฮะ เอามันมีเลย แล้วมึงเอามาทำอ๋อ นึกว่าจะไปตั้งอยากอยู่นั่งอยู่ในป่า
อยู่กันอยู่ใต้ช้าง ดุชิบหาย
นานนาน โดนด่าแล้ว
ปะ
ปั่นประสาทจะนะ
เงายางยุงไปไหมเนี่ย
ไป
แม่ไปก็ยุงกัดตายดิเฮีย
มาดิ
ไอ้โลอะ
เฮ้ยอันนี้บอสกู
นี่ครับเสบียงเราซื้อเรียบร้อยครับ
ไอ้เหี้ย
ของเขาป่ะ ฮะ มึงถ่ายไหม ถ่ายหมด
ไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ยตูดกู ตูดกู
อะไร
โดนย่าง
อะไร
ตูดโดนย่าง
สุดโดดย่าง
เอามีดมาปาดแดกได้เลยอ่ะ ว่ามึงเอาขนมมาดีกว่าไอ้เหี้ยขนม
ใส่ดิดใส่ดิด เฮ้ยหลุดคลองหลุดคลองหลุดคลอง
โอ้
เอ้ยรถมารถมา